แล้วเป็นคนอุบลคนหนึ่งที่เราก็รักพี่น้องชาวอุบลเหมือนกันเขากำลังทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้นอะไรที่เราช่วยได้ตอนนี้ เราก็อยากจะช่วยก็เลยว่าโอเค ลองระดมทรัพยากรดูก็เลยโพสต์แค่แป๊บเดียวครับ
ครับ
10 นาทีอยากได้รถตู้
อืม
รถตู้มาเลย2 คัน
สวัสดีคุณอ๊อฟนะครับนี่คือ
โอเคโอเค
ผู้ประสานงานที่ตั้งแต่ผมมีเคสของน้องที่ผมรู้จักนะครับว่าโทรไปปรึกษาออฟเรื่องของผู้ป่วย
ขอบคุณครับ
กลับ
ครับ
มารักษาในอุบลตอนนี้สถานการณ์อะไรเป็นยังไงบ้างฮะออฟ
สถานการณ์นะครับพี่ก็คือ เอาเริ่มต้นก่อนที่จะตัดสินใจมาทำตัวนี้เนาะ
ครับผม
ครับ ก็คือมีคนโทรมาปรึกษานี่แหละว่า
อืม
ตอนเนี้ยป่วยติดเชื้ออะไรเงี้ยเขาจะกลับยังไงเราก็เลยไปถามทางสสจ.ถามทางสาธารณสุขจังหวัดต่างๆดูว่าเฮ้ยสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงเขาจะกลับเข้ามายังไง
ครับ
เราก็เริ่มประสานได้แล้วก็เริ่มเห็นจุดที่ พอเขาประสานได้เนี่ย
อืม
แล้วเขาจะกลับยังไง
อืม
ในเมื่อกรุงเทพก็ล็อกดาวน์แคมป์ก็ล็อก
แคมก็ล็อก <laughs> เออใช่
แคมป์ก็ล็อกแคมป์พอแคมป์ล็อกนี่คือ คนป่วยก็จะติดกันอยู่ข้างในนั่นแหละ
ครับ
ออกมาตรวจไม่ได้ออกมารักษาไม่ได้ถ้าออกคือลาออกจากงานแล้วกลับไปเลย
อืม ครับ
ครับแล้วหลายๆคนก็อยู่พยายามคิดว่าจะตัวเองจะรอดตัวเองจะไหวไม่ติด แต่ทีเนี้ยพอติดมาแล้วเขาต้องรักษาชีวิตเขาก่อน
อือฮึ
ก็เลยมาเป็น stage ที่2ก็คือ โอเคเราก็เลยเริ่มที่จะโทรไปหา ก็ว่าโอเคจะประสานงานการกลับยังไงนะครับ
ครับ
ก็เราเริ่มประสานได้ชุดแรกได้
อือฮึ
เราก็ เห็นคนทักมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วแต่ละวันเนี่ย จะประมาณอาการแบบว่าไม่มีเงินกินข้าวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ลูกอยู่คนเดียวลูกป่วยอยู่คนเดียว
อืม
พ่อแม่ป่วยติดโควิด ลูก6 ขวบต้องไปฝากข้างบ้าน ให้ดูแล
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเรากำลังจะคือ
อืม
คำพูดที่แบบ ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุดเขาบอกว่าเหมือนนอนรอความตาย
อืม
แล้วเป็นคนอุบลคนหนึ่งที่เราก็รักพี่น้องชาวอุบลเหมือนกันเขากำลังทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้นอะไรที่เราช่วยได้ตอนนี้ เราก็อยากจะช่วยก็เลยว่าโอเค ลองระดมทรัพยากรดูก็เลยโพสต์แค่แป๊บเดียวครับ
ครับ
10 นาทีอยากได้รถตู้
อืม
รถตู้มาเลย2 คัน ได้รถตู้ละโอเค
ครับ
ได้รถตู้ปุ๊บพอคนรู้ว่าเราจะมีรถตู้เราจะไปรับ โอ้โห หนักเดิมอีกพี่เม้งหนักกว่าเดิมก็คือว่า ทุกคนโทรมาบางคนหายใจไม่ออกแล้วบางคนไหว ทำไง ก็ก่อนหน้านั้นเราได้คุยกับพวกกลุ่มเส้นด้ายกลุ่มอะไรต่างๆนะครับที่เขาช่วยคนในกรุงเทพ
ครับ
เราก็เลยให้ประสานไปช่วยในระดับหนึ่งแต่ดูแล้ว ทั้งในกรุงเทพทั้งจิตอาสาเอาไม่อยู่ ทำไม่ทันรับไม่ไหว เราก็เลยว่าเอาไงวะ ก็เลยคิดว่าต้องระดมเพิ่มนะครับ ต้องระดมเพิ่ม
อืม
แต่ในระยะแรก เราได้รถแล้วเราได้ค่าน้ำมันแล้ว แล้วเราจะไปยังไง
อืม
ไม่มีใครกล้า
อืม
ไม่มีใครกล้าขับ ก็เลยมาคิดว่า หาคนไม่ได้ทำไงวะ
อืม
ก็โพสต์หาฮีโร่ไม่มีคนกล้าที่จะขับได้ก็เลยโอเคทักหาน้องอีกคนนึง บอกว่าโอเค พี่จะไปเนี่ยเราจะไปกับพี่ไหม
อืม เจ๋งเจ๋งเออ
น้องมันก็เลยบอกว่าโอเคถ้าพี่ไปผมไป
ครับ
แต่ พอแค่กลับมาตอนเย็น แชทผมจากที่เป็น10เป็นหลักร้อย
อือฮึ
เป็นหลักร้อยแล้วหลายหลายคนคือมันอยู่ไม่ได้แล้วครับพี่
อืม
อยู่ไม่ได้แล้วผมใช้เวลาตัดสินใจอยู่ประมาณชั่วโมงนึงผมก็บอกว่าโพสต์อยู่โพสต์นึงว่า หรือเราจะปล่อยให้เขาแบบเนี้ย เราต้องยอมเสี่ยงเพื่อที่จะรักษาชีวิตเขา
อือฮึ
ผมโพสต์ไปได้ประมาณ30 นาทีผมก็ โทรหาน้องน้องบอกว่าโอเคผมก็เลยบอกว่า โอเค มึงจะให้กูไปรับหรือมึงจะมานี่
อืม
ก็เดินทางเลย4 ทุ่ม
คือวันนั้นตั้งแต่วันที่ออฟเริ่มโครงการนี้จนถึงวันเดินทางใช้เวลา กี่วัน
วันเดียว
วันเดียว
ก็พอไปถึงก็ไปได้รับมาแต่ละคนก็คือแบบโอ้โหน่าสงสารจริงๆแล้วมีเคสหนึ่งคือแบบ
ครับ
ที่ว่าออกเพจอีจัน
อืม
เด็ก1 ขวบเฮ้ยเด็ก 1 เดือน
ครับ ครับ
เด็ก1 เดือนติดโควิด อยู่กับแม่อยู่กับอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบโอ้มันน่ารักมาก
อืม อันนี้คือติดทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว ติดทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว
ติดทั้งครอบครัว4 คน
ทั้งครอบครัวเลย
พ่อแม่ลูกแล้วก็คนแก่อีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าตาหรือปู่นะ
อืม
ก็รับมาหมดเลยครับแล้วก็หลายเคสไปรับมารอบแรก10 คน11 คน
ครับ ครับ
ก็โอ้โหเป็นแรงบันดาลใจเลยทีนี้หลังจากนั้นมา inbox ถล่มเลย โทรศัพท์
<laughs>
วันละ100 สายคือผมต้องเปิดไฟหมด
อ่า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 
คือแบบไม่ไหว ไม่ใช่แบบไอ้นี่นะคือคนต้องการเข้ามาเยอะมากแล้วทีเนี้ยเขารู้ว่าคนอุบลไม่ทิ้งกัน
เข้าใจ เข้าใจ ครับ
ตอนแรกอ่ะเราท้อนะ เราท้อว่า
อืม
เฮ้ย กำลังเราแค่นี้เนี่ยเราจะไหวไหมอะไรเงี้ยมันจะสู้ได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็มันก็มีกำลังใจตรงที่แบบ เวลาคนที่เขาป่วยเนาะ แล้วเราโทรหาเขา
ครับ
แล้วเราบอกว่าเราจะไปรับเขาเงี้ย
อืม
มันเป็นยังไงรู้ไหมพี่เขาบอกว่า คือบางคนเขาร้องไห้
อืมอืม
เขาบอกว่านึกว่าจะต้องตายที่นี่แล้ว